สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เอ็มซ่าท้าผี มาติดตามเรื่องเล่าหลอนๆด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้เสนอตอน อาจารย์ใหญ่ เรื่องเล่าเขย่าขวัญ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพย้อนกลับไปเมื่อ 30 ปีที่ผ่านมา คุณก้อนได้รับราชการที่ปากคลองตลาด โดยช่วงนั้นคุณก้อนกำลังศึกษาธรรมะ ก็คิดว่าอยากจะไปดูศพสักครั้ง เพื่อเป็นการเจริญกรรมฐาน คุณก้อนได้ข้ามฝั่งไปที่โรงพยาบาลเก่าแก่แห่งหนึ่ง ตอนที่คุณก้อนกำลังเดินขึ้นตึก เขาได้กลิ่นของฟอร์มาลีนลอยฟุ้งอยู่ทั่วบริเวณ คุณก้อนเดินเข้าไปในห้องอาจารย์ใหญ่ที่อยู่บริเวณชั้นสอง ในห้องจะมีตู้ใบใหญ่ๆอยู่3ตู้ เป็นตู้กระจกตั้งอยู่2ตู้ และนอนอีก1ตู้ โดยทั้ง2ตู้ที่ตั้งอยู่จะเป็นร่างของอาจารย์ใหญ่ผู้หญิง ตู้หนึ่งร่างถูกลอกผิวหนังออกไป1ซีก เพื่อให้เห็นกล้ามเนื้อ ส่วนอีกตู้หนึ่งกล้ามเนื้อและผิวหนังถูกย่อยสลาย เพื่อให้เห็นระบบประสาทของร่างกายทั้งหมด ถัดออกไปไม่ไกลนัก จะเห็นตู้ใบที่วางนอนอยู่ ในนั้นบรรจุร่างอาจารย์ใหญ่ผู้หญิงเหมือนกัน ลักษณะแขนข้างขวาถูกตัดออก วางชิ้นส่วนแยกห่างออกจากร่าง คุณก้อนยืนพิจารณาตู้ที่ลอกผิวหนังไปซีกหนึ่ง ยืนอยู่อย่างนั้นประมาณเกือบ 20 นาที จากนั้นก็ไปพิจารณาเด็กที่อยู่ในโหลดอง เสร็จแล้วก็เดินลงมาชั้นล่าง พอลงมาถึงด้านซ้ายมือและขวามือจะเป็นทางเดินยาวๆ แต่เวลานั้นคุณก้อนกลับไม่เห็นใครเลย มีแค่คุณก้อนคนเดียวที่ยืนอยู่ตรงทางเดินนั้น ทั้งๆที่เป็นโรงพยาบาลใหญ่ แต่บรรยากาศโดยรอบในเวลานั้นกลับดูวังเวงชอบกล อีกทั้งยังมีความรู้สึกอึดอัดและหดหู่ใจแปลกๆ ทางเดินซ้ายมือจะมีเตียงนอนตั้งอยู่ชิดติดกำแพง บนเตียงนั้นเหมือนมีอะไรสักอย่างอยู่ แต่ถูกคลุมด้วยผ้าห่มจนมิด ด้วยความอยากรู้คุณก้อนยืนคิดอยู่ว่าจะลองไปเปิดผ้าห่มดูดีไหม แต่สุดท้ายก็ไม่กล้า และคิดว่ากลับบ้านดีกว่า คืนหนึ่งซึ่งเป็นคืนวันศุกร์ คุณก้อนมีธุระต้องเดินทางไปวัด คุณก้อนมีธุระต้องเดินทางไปที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง วัดนี้จะอยู่บนภูเขา พอไปถึงที่วัด คุณก้อนก็นอนหลับพักผ่อน และฝันว่ามีผู้หญิงมาเรียก คุณก้อนจึงเดินเข้าไปหา และเดินตามผู้หญิงคนนั้นไป แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกกลัวขึ้นมาก็คือ ผู้หญิงคนนั้นไม่มีมือ เหมือนข้อมือทั้งสองข้างของเธอนั้นถูกฟันจนขาดสะบั้น จนคุณก้อนมาสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงระฆังของวัด เช้าวันนั้นคุณก้อนก็เล่าความฝันให้หลวงพ่อฟัง ท่านฟังแล้วก็นิ่งเงียบไป ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า ให้มันภาวนานะโยมก้อน เมื่อคุณก้อนได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกใจคอไม่ดี จนถึงวันอาทิตย์คุณก้อนก็เดินทางกลับกรุงเทพหลังจากนั้นไม่กี่วันคุณก้อนทำงานอยู่ที่ออฟฟิศ ช่วงพักเที่ยงหลังจากทานข้าวเสร็จเขาก็คิดว่าจะงีบหลับสักแป๊บ ระหว่างที่กำลังนอนอยู่คุณก้อนรู้สึกเหมือน ครึ่งหลับครึ่งตื่นอากาศรอบตัวเย็นลง ได้ยินเสียงลมพัดอื้ออึง ขยับตัวไม่ได้ และเหมือนได้ยินเสียงคนคุยกันเบาๆแต่จับใจความไม่ได้เพราะเสียงลมพัดอยู่ในหูแรงมาก คุณก้อนรู้สึกกลัวขึ้นมา ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขากันแน่ จนสักพักเขาก็จับใจความเสียงที่กำลังคุยกันอยู่นั่นว่า มันกำลังดวงตก เอามันไปเลย คุณก้อนขนลุกวาบไปทั้งตัว อยากจะวิ่งหนีก็ขยับตัวไปไหนไม่ได้ตาก็มองไม่เห็น รับรู้ได้แค่เสียง มีความรู้สึกเหมือนใจจะขาดให้ได้คุณก้อน จึงคิดถึงคำพูดของหลวงพ่อว่าให้ภาวนา เขาจึงพยายามตั้งสติผ่อนลมหายใจแล้วภาวนาสักพัก เหมือนมีอะไรบางอย่างมากลิ้งอยู่กลางกระหม่อม และมีความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างอุ่นๆแผ่ซ่านลงมาจากกระหม่อมไปจนทั่วร่างกาย แล้วเสียงทุกอย่างก็สงบลงจนเขาหลุดจากภวังค์เริ่มได้สติและขยับตัวได้อีกครั้งคุณก้อนจึงเดินทางกลับไปหาหลวงพ่ออีกครั้งแล้วเล่าเหตุการณ์ที่พบเจอมาให้ท่านฟังท่านบอกว่าสติและการเจริญภาวนาจะพาตนให้รอดพ้นจากภัยอันตรายจากสิ่งที่มองไม่เห็นและหลังจากนั้นคุณก้อนก็ไม่กล้ากลับไปที่โรงพยาบาลแห่งนั้นอีกเลยต่อมาในภายหลังคุณก้อนได้มีโอกาสฟังเทปการเดินธุดงค์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านพูดถึงการวิปัสสนากรรมฐานเวลาเดินธุดงค์ตามป่าไปเจอศพวิธีการพิจารณาควรทำอย่างไร จึงได้รู้ว่าสิ่งที่ตนทำไปนั้นไม่ถูกต้องท่านบอกว่าเวลาไปเจอศพอย่ายืนคว่ำหัวหรือยืนต่อหน้าศพตรงๆให้ยืนเยื้องๆไปทางซ้ายหรือขวาและยืนเหนือลมเพราะถ้าเราได้กลิ่นของศพ จะทำให้รู้สึกผะอืดผะอมและอยากอาเจียน การแสดงเหล่านี้ต่อหน้าศพถือเป็นการที่ไม่ให้เกียรติคนตาย อีกทั้งการที่เราไปยืนตรงๆต่อหน้าศพมันจะไปขวางทางของพวกอสุรกายหรือพวกเปรตที่จะเข้ามากินน้ำเลือดน้ำหนองของศพหากผู้นั้นกำลังดวงตกจะพลานให้ถูกสิ่งอัปมงคลกระทำเอาง่ายๆ หลังจากนั้นไม่นานคุณก้อนก็เดินทางกลับไปที่วัดระยองอีกครั้ง เขาได้เล่าเรื่องที่พบเจอให้หลวงพี่รูปหนึ่งฟัง พอหลวงพี่ได้ฟังก็อยากจะไปดูร่างอาจารย์ใหญ่ที่โรงพยาบาลแห่งนั้น คุณก้อนก็เลยจำเป็นต้องพาไปทั้งๆที่ไม่อยากกลับไปที่นั่นอีก นอกจากจะพาหลวงพี่ไปแล้วก็มีน้องขุนก้อนกับพระลูกวัดตามไปด้วยอีกหนึ่งรูปรวมเป็น4 คนพอไปถึงโรงพยาบาลก็เหมือนเดิมกลิ่นฟอร์มาลีนลอยฟุ้งทั่วบริเวณ คุณก้อนก็ได้พาทั้งหมดขึ้นไปดูร่างของอาจารย์ใหญ่เวลาผ่านไปสักพักทั้งหมดก็พากันลงมาข้างล่างคุณก้อนถามน้องว่าได้กลิ่นฟอร์มาลีนไหมน้องก็บอกว่าได้กลิ่นแรงมากฉุนจนแสบจมูกจากนั้นคุณก้อนก็ถามหลวงพี่แต่แปลกที่หลวงพี่ทั้งสองรูปบอกว่าไม่ได้กลิ่นอะไรเลยคุณก้อนเลยคิดว่านี่คงเป็นการแสดงความให้เกียรติพระภิกษุสงฆ์ของเหล่าอาจารย์ใหญ่และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด กลับมาติดตามเรื่องขนหัวลุกกับเอ็มซ่าท้าผีกันได้ใหม่ในวันต่อไปโดยทีมงานเอ็มซ่า Channel ขอบคุณที่ติดตามชมและรับฟังคลิปจนจบถ้าไม่อยากพลาดเรื่องขนหัวลุกกับเอ็มซ่าท้าผีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับเอ็มซ่าท้าผีนะครับสวัสดีครับ